Cmulator สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ หลังจากประกอบเครื่องในคลิปที่แล้ว วันนี้จะเป็นขั้นตอนในการเอาไปวางใส่ในตัวถัง จะต้องทำอะไรบ้าง เริ่มยังไงไปดูกันเลยครับ ก่อนจะยกไปวางได้เราต้องเอา subframe ไปติดตั้งก่อน เพราะตัวเครื่องยนต์จะต้องติดตั้งบน subframe อีกที ขั้นตอนในการติดตั้ง subframe จะมีจุดที่ต้องขันน็อตสี่จุด แนะนำใช้แม่แรงยกรถขึ้นจะช่วยให้สะดวกในการติดตั้งครับ จริงๆ จะใส่ subframe อย่างเดียวแล้วยกเครื่องมาวางเลยก็ทำได้ครับ แต่จะค่อนข้างลำบากเลย ต้องคอยใช้แม่แรงยกช่วย แนะนำให้ใส่ช่วงล่างชิ้นอื่นๆ ไปด้วย เพื่อให้เราใส่ล้อได้ แบบนี้จะง่ายกว่าการมาใส่ช่วงล่างทีหลังครับ ต่อมาเราจะเอาส่วนประกอบในห้องเครื่องบางชิ้นไปติดไว้ก่อน เริ่มจากหม้อน้ำแม่ปั๊มเบรกแม่ปั๊มคลัตช์ที่เราต้องเอามาติดไว้ก่อน เพราะถ้าวางเครื่องไปแล้วเราจะลงมานั่งขันน็อตแบบนี้ไม่ได้ มันจะติดเครื่องจะไขน็อตค่อนข้างลำบากครับ โดยเฉพาะตรงท่อน้ำมันเบรกกับน้ำมันคลัตช์ตรงนี้ มันมีจุดที่ต้องขันน็อตเยอะมากๆ ต้องขันให้ครบให้แน่นทุกจุด ไม่งั้นตอนเติมน้ำมันเบรกเข้าไปจะรั่วออกได้ครับ ในส่วนของหม้อน้ำก็ไม่มีอะไรมาก ติดตั้งได้ง่ายๆ ขันน็อตสี่จุด แต่จะมีตัวหนึ่งหลบมุมอยู่ฝั่งซ้ายล่าง จัดการขันให้แน่นก็เรียบร้อยครับ มาถึงขั้นตอนการวางเครื่อง อย่างแรกเราต้องติดตั้งเครื่องยนต์เข้ากับหอย แนะนำเอาลังเครื่องดื่มในบ้านของเรามาวางรองไว้ก่อน หลังจากนั้นต้องค่อยๆหย่อนตำแหน่งของโซ่ให้ลงมาตรงกับหูเกี่ยวของเครื่องยนต์ตรงนี้ครับ ถ้าเราหย่อนได้ตรงตำแหน่งจะมีน็อตขึ้นมาให้เราขันเพื่อทำการติดตั้ง ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงครับ ขันน็อตให้เรียบร้อยเราก็จะยกเครื่องขึ้นได้แบบนี้ ตอนเข็นออกจากโรงรถแนะนำให้ค่อยๆไปใจเย็นๆ เพราะเครื่องยนต์มันสามารถหลุดจากหอยได้ ถ้าเราเหวี่ยงแรงเกินหรือไปชนกับสิ่งกีดขวาง ตอนเล่นรอบแรกผมทำหล่นไป สองสาม รอบหัวร้อนกันเลยทีเดียว ทีนี้ขั้นตอนในการวางสังเกตตรง subframe จะมีแท่นเครื่องอยู่ สาม จุดครับ เป็นยางสีดำๆ เราต้องหย่อนเครื่องลงไปให้พอดีกับแท่นเครื่องถึงจะมีน็อตขึ้นให้ขันเคสเดียวกับการเอาเครื่องขึ้นห้อยแบบเมื่อกี้เลย ต้องใจเย็นๆเหมือนเดิมค่อยๆหย่อนแล้วก็คอยดูตำแหน่งคอยปรับเปลี่ยนองศาทีละนิดเทคนิคของผมคือให้เล็งแท่นเครื่องจุดกลางตรงนี้ครับเพราะเป็นจุดที่เราจะมองเห็นได้ชัดว่าเราหย่อนได้ตรงหรือเหลื่อมไปทางไหน ถ้าวางได้ตรงก็จะมีน็อตขึ้นมาให้เราขันมี สาม จุดก็ขันให้ครบครับวางเครื่องเสร็จเราจะมีอะไหล่บางชิ้นกับของเหลวที่ต้องไปซื้อจากร้านค้าก็คือสายพานหน้าเครื่องหัวเทียนน้ำมันเครื่องน้ำหล่อเย็นน้ำมันเบรกเงินที่ตัวเกมให้เรามาในตอนเริ่มสามารถซื้อให้ครบได้เลย ยังไม่ต้องทำงานหาเงินครับผมจะเริ่มจากการใส่สายพานหน้าเครื่องก่อนจะใส่สายพานได้ เราต้องเลื่อนไดชาร์จมาด้านซ้าย ตัวเกมถึงจะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกให้เรากดใส่ได้ครับใส่สายพานแล้วให้เลื่อนไดชาร์จกลับมาทางขวาให้สายพานตึง ไม่งั้นตอนสตาร์ทจะมีเสียงสายพานดังครับต่อมาคือท่อหม้อน้ำมีทั้งหมด สาม ชิ้น แต่ละชิ้นจะมีตำแหน่งของมันอยู่ และจะใช้ไขควงปากแบนในการติดตั้งครับเหมือนเดิมต้องขันให้แน่นทุกจุดจากนั้นมาดูหัวเทียนตอนซื้อจากร้านค้าซื้อมาแค่กล่องเดียวก็พอเพราะเขาจะให้มาสี่หัวเลย วิธีใส่ง่ายๆครับใช้ประแจสำหรับหัวเทียนขันเข้าไปได้เลย ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการเติมของเหลว ผมจะเริ่มจากน้ำหล่อเย็น วิธีเปิดฝาหม้อน้ำหรือฝาอื่นๆในเกมนี้ก็ใช้วิธีเลื่อนเมาส์เหมือนกับการขันน็อตเข้าออกครับเปิดฝาแล้วก็เทน้ำหล่อเย็นจะมีแถบวัดปริมาณขึ้นมาด้านล่างแบบนี้ เติมให้เต็มทั้งน้ำหล่อเย็นและน้ำมันเครื่องครับจะใช้อย่างละหนึ่งแกลลอนพอดี จุดที่ต้องระวังก่อนเติมน้ำมันเครื่องคืออย่าลืมขันน็อตก้นอ่างไม่งั้นรั่วออกหมดต้องไปหาซื้อใหม่จะเสียเวลาเปล่าครับการเช็คระดับน้ำมันเครื่องจะเหมือนของจริงเลย คือการดูจากก้านวัดระดับน้ำมันเสร็จแล้วก็มาดูน้ำมันเบรกกับน้ำมันคลัตช์สองอย่างนี้จะใช้ตัวเดียวกันเลย แนะนำซื้อมาเผื่อสัก ส สามสี่ ขวดเพราะอย่างที่บอกครับเราอาจจะลืมขันน็อตบางจุดทำให้มันรั่วออกวิธีหาว่าคือจุดไหนก็คือต้องปล่อยให้มันรั่วออกแบบนี้ถึงจะเห็นครับเติมให้ครบทั้งปั๊มเบรกปั๊มคลัตช์แล้วก็ไล่เช็คระดับของเหลวทั้งหมดว่ายังอยู่เท่าเดิมไม่รั่วไม่ซึมก็เป็นอันเสร็จสิ้นการวางเครื่องในเบื้องต้นครับวันนี้หมดเวลาของ Cmulator แล้วคลิปหน้าจะมาติดเครื่องให้ดูจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ